สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพับกบนะครับ บอร์ดซัมซุงด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นบอร์ด ของแอร์รุ่นต่างๆนะครับ ที่ใช้ Solid State Relay นะครับ ที่ใช้ Solid State Relay นะครับ ก็ผมจะมา ทำ <coughs> อะไรให้ดูนะครับ ขออภัย ก็จะมาดูการทำงานของ Solid State Relay นะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องมี Regulate Power Supply นะครับ แล้วก็คุณต้องมีอะไรครับ คุณต้องมี โอมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทดลองนะครับ เราจะมาทดลองวัดความต้านทาน แล้วก็ ป้อนไฟให้เข้ากับ Solid State Relay ดูนะครับ ผมตั้งไว้ที่ คูณ 10K นะครับ แล้วก็ตั้งแรงดันไว้ที่ประมาณน่าจะประมาณ 7 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะฮะ พอดีไม่มี ตัวโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ 7 โวลต์ แต่ให้สังเกตความเปลี่ยนแปลงพอผมป้อนไฟต่ำลงต่ำลงนี่ผมกำลังหมุนไฟต่ำลงนะครับทำให้ความต้านทานของขา 1 กับขา2เนี่ยมีค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความต้านทานก็จะ สูงขึ้นนะครับแรงดันที่จะ มาป้อนให้กับมอเตอร์ก็จะลดลงลดลงลดลงก็เป็นการเร่งลด speed ได้นะครับในวิธีการเช็คก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับเอาดูที่ตัวเขาก่อนนะครับว่าขาใส่ขา 4 ขา 3เนี่ยเขาต้องการไฟ 12 โวลต์นะครับ ส่วนขา 1 ขา 2 ก็เปรียบเสมือนสวิตช์ ที่สามารถปรับค่าได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราป้อนไฟขา 4 ขา 3 มากนะครับ ขา 1 ขา 2 ก็จะความต้านทานต่ำ นะฮะความต้านทานต่ำก็ทำให้มอเตอร์เป็นไงครับ หมุนเร็วมีไฟป้อนเข้ามอเตอร์มากขึ้นนะครับมากนะครับ ส่วนพอเราป้อนไฟน้อยลงเป็นไงครับมันไฟน้อยลงความต้านทานขา 1 ขา 2 ก็จะมากขึ้น ไฟก็จะไปเข้ามอเตอร์ น้อยลงนั่นเป็นการปรับ speed นั่นเองนะครับ หากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับแอร์เปิดแล้วไม่หมุนนะฮะซัมซุงเปิดปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับแล้วก็มอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับเปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็ไม่หายคราวนี้เช็คบอร์ดนะครับบอร์ดก็ มีโอกาสที่จะเสียดีก็คือ เจ้า solid state relay ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ตรงนี้นี่ฮะเนี่ยขาบวกขาลบนี่คือขาไฟป้อนมาจากตัวไหนมาจาก IC ตัวไหนมาจาก IC ตัวนี้นะครับ มาจาก IC ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ เปรียบเสมือนสวิตช์นะฮะนี่ฮะถ้าเราช็อต2ขานี้เข้าหากันนะครับสับเบรกเกอร์ขึ้นมอเตอร์หมุนทันทีเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ